สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูไผ่กันอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องหน้าที่ชาวพุทธนะคะ หน้าที่ชาวพุทธคืออะไร คือสิ่งที่ชาวพุทธนะคะ ควรปฏิบัติเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด หรือศาสนสถานนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอการเรียนรู้กันนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน จากครั้งที่แล้วเราได้รู้จักวิธีการฝึกสติในการยืน เดิน นั่งไปแล้ว มีใครนำไปปฏิบัติตามบ้างหรือเปล่าคะ การฝึกสตินั้นมีประโยชน์มากนะคะ การที่เรามีสติทำให้เรารู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการยืน เดิน นั่ง อย่างมีสติอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้เราไม่ทำผิดพลาด และช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ สะดุด หกล้ม ซึ่งอาจเกิดจากการขาดสติของตัวเราเองได้อีกด้วยนะคะน้องๆ เอาละค่ะ วันนี้เราจะได้รู้จักกับเรื่องอะไรต่อไปนั้น เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
คุณแม่คะ ฝนตกหนักมากเลย คุณแม่จะเก็บของไปไหนคะ
แม่กำลังจัดพวกข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปถวายวัดนะลูก ช่วงหลายวันมานี้ฝนตกหนัก น้ำท่วมชุมชนของเรา และก็ท่วมวัดด้วย พระท่านก็เลยออกมาบิณฑบาตไม่ได้ บางคนที่บ้านน้ำท่วมก็ต้องการความช่วยเหลือ แต่บ้านเราโชคดีที่น้ำยังไม่ท่วม จึงไม่เดือดร้อนเท่ากับคนอื่น เราจึงควรช่วยเหลือผู้ที่กำลังลำบาก เดี๋ยวพอฝนหยุดตกเราไปวัดกัน เอาข้าวสารอาหารแห้ง และเครื่องใช้ต่างๆที่แม่ซื้อมา ไปถวาย และก็บริจาคให้คนอื่นๆกันนะลูก
ค่ะคุณแม่
น้องๆ คะ จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่ จะเห็นได้ว่า คุณแม่พลอย และพลอยกำลังทำหน้าที่ชาวพุทธที่ดี ในการบำเพ็ญประโยชน์อยู่เลยนะคะ ถ้าเช่นนั้น เรามาทำความรู้จักกับการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดให้มากยิ่งขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ น้องๆทราบไหมคะ
ว่าวัดถือเป็นสถานที่ที่สำคัญต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลยนะคะ
เพราะเป็นที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตร การเวียนเทียน การบวช เป็นต้น อีกทั้งวัดก็ยังเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้ที่นับถือศาสนาพุทธอีกด้วยค่ะ ชาวพุทธที่ดีจึงควรช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด หรือศาสนสถานดังนี้ค่ะ 1. เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอยู่เสมอ เช่น ทำบุญตักบาตร สวดมนต์ไหว้พระ ฟังธรรม เวียนเทียน เป็นต้น 2. บริจาคทรัพย์ หรือสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆ ให้วัด เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ถ้วยชามต่างๆ 3. ช่วยกันพัฒนาวัด โดยไม่ทำลายสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ และร่วมทำความสะอาด หรือปลูกต้นไม้ที่วัดเป็นต้น เป็นอย่างไรบ้างคะ การบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้เราพักเล่นเกมสนุกๆ กับเกมวิ่งชน ให้น้องๆเลือกภาพที่เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด น้องๆ คะ ก่อนจะถึงกิจกรรมส่งท้าย เรามาทบทวนการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่ได้ทราบกันไปแล้วว่า
ว่าวัดถือเป็นสถานที่ที่สำคัญต่อพระพุทธศาสนา
เป็นที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆ เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ และยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ การบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด ซึ่งเป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีนั้น ได้แก่ เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอยู่เสมอ บริจาคทรัพย์ หรือสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น ช่วยกันพัฒนาวัด เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ รู้แบบนี้แล้ว อย่าลืมนำวิธีการบำเพ็ญประโยชน์ง่ายๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะครูไผ่เชื่อว่านะคะ เด็กๆนะคะเคยปฏิบัติกันอยู่แล้วนะคะ เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าครูไผ่เชื่อว่าเด็กๆนะคะ เคยเข้าวัดไปกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปหน่อยนะคะว่าการบำเพ็ญประโยชน์นะคะ ต่อวัดหรือศาสนสถานมีอะไรกันบ้าง นะคะ 1ก็คือ ช่วยกันทำความสะอาดวัดหรือว่าลานวัดหรือว่าเก็บขยะตาม พื้นที่บริเวณวัดใช่ไหมคะ 2ก็คือบริจาคเงินนะคะ ใส่ตู้บริจาคนะคะที่วัดนะคะ 3ก็คือ เข้าวัดนะคะเพื่อทำพิธีทางศาสนา เช่นฟังเทศน์ฟังธรรม ตักบาตรนะคะ หรือว่าการเวียนเทียนนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้นะคะ วันนี้ครูไผ่ก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะอัดคลิปวิดีโอนะคะ ในฐานะที่นักเรียนเป็นชาวพุทธนะคะ นักเรียนช่วยนะคะบำรุงรักษาวัดนะคะ อย่างไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนอัดเป็นคลิปนะคะ ส่งมาให้คุณครูฟังนะคะ แล้วคุณครูนะคะจะรอฟังอยู่นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ